ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เรื่องราวสุดมหัศจรรย์ของ3ลัคนา เดือนมิถุนายน 2568 สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางเทวดาองค์ใหญ่เสด็จโปรดประทานโชคลาภไม่คาดฝันบางคนเห็นแค่ตัวเลขในความฝันบางคนเจอกับนิมิตชัดเจนกลางวันแสกๆมีหลายลัคนาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเปิดทางให้แบบไม่ทันตั้งตัว เดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2568 นี้เป็นเดือนที่ดวงฟ้าเบี่ยงเบียนพลังบางกลางจวนมาเปิดทางให้ลัคนาบางกลุ่มแบบเฉพาะเจาะจงไม่ใช่เพราะบุยอเก่าเพียงอย่างเดียวแต่เป็นเพราะถึงเวลาเทวดาองค์ใหญ่ จะประทานพรให้ท่านฟื้นคืนพลังและรับโชคลาภที่ไม่อาจคาดฝัน ลัคนาที่ดวงพุ่งแรงเทวดาจับมือฟ้าเปิดมีทั้งหมด3ลัคนาที่ได้รับพลังหนุนอย่างชัดเจนได้แก่ ลัคนาราศีเมษเดือนมิถุนายน 2568 ระหว่างวันที่ 13 เมษายน 14 พฤษภาคม ผู้ที่เกิดในลัคนานี้กำลังเข้าสู่ช่วงเปิดประตูสวรรค์ชั้นฟ้าเพราะดวงชะตาอยู่ในจังหวะมหาโชคมหาเฮงด้วยแรงดึงดูด จากดวงดาวใหญ่ ที่สัมพันธ์กับกรรมเก่าและบุญที่เคยทำไว้ในอดีตชาติสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาองค์ใหญ่กำลังจับตาตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายน 2568 เป็นต้นมามีคลื่นพลังลี้ลับไหลเข้าสู่ดวงชะตาเมษอย่างต่อเนื่องหลายคนอาจรู้สึกว่าอยู่ดีๆก็มีเรื่องดีเกิดขึ้นได้เจอกับผู้ใหญ่หรือคนมีอำนาจที่ให้ความช่วยเหลือคำพูดบางคำในความฝันเหมือนจะกลายเป็นความจริงนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือสัญญาณจากเบื้องบน ที่เริ่มส่งแรงโปรดลงมาแล้วการงานติดปีกโอกาสวิ่งเข้าหาเดือนนี้ถือเป็นเดือนเปิดประตูงานใหญ่ ใครที่ตกงานมานานจะมีคนหยิบยื่นงานให้แบบไม่ทันตั้งตัวธุรกิจส่วนตัวมีแววเจอออเดอร์จากคนไม่คุ้นหน้าแต่พร้อมจ่ายเงินสดงานที่เคยติดขัด จะได้คนช่วยปลดล็อกแค่ตั้งใจจริงและพูดจากใจเทวดาท่านบอกว่าพูดจริงใจจะได้โชคจริง การเงินเงินหมุนคล่องโชคลาภวิ่งชนใครที่ลำบากมาตั้งแต่ปลายปี 2567 เดือนนี้คือจังหวะลืมหนี้มีใหม่ มีโชคจากเลขท้าย2ตัว3ตัวจากบ้านเลขที่หรือทะเบียนรถรายรับใหม่ จะเข้ามาแบบงงๆเช่นขายของได้ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจขายมีคนโอนเงินผิดเข้าบัญชีแล้วเขาบอกถือเป็นของขวัญ เลขนำโชค 598 วันเสริมโชคพฤหัสบดีอาทิตย์เวลาแห่งโชคลาภ 9:39 น.ถึง 10:59 น.และ 15:19 น.ถึง 16:45 น.ความรักรักจากกรรมดีจะมาเองคนโสด จะเจอคนถูกใจจากเหตุบังเอิญเช่นเดินชนกันหรือฝากซื้อของคนมีคู่ หากเคยทะเลาะเดือนนี้จะไอดอปรับใจเข้าใจกันใหม่คู่ที่ห่างกันไกลหรือทะเลาะแรงจะมีผู้ใหญ่ช่วยเคลียร์ให้กลับมารักกันรักนี้มีพลังศักดิ์สิทธิ์หนุนใครที่สวดมนต์คู่หรือทำบุญร่วมกันจะเสริมพลังคู่บุญมหาโชคสุขภาพฟื้นฟูแบบไม่คาดฝันผู้ที่เคยป่วยเรื้อรังหรืออ่อนแรงจะกลับมาฟื้นเร็ว อาการลึกลับที่หมอหาไม่เจอจะจางหายเพราะบุญเก่าส่งผลมีแววจะได้หมอดีหรือเจอเคล็ดลับฟื้นร่างที่คนทั่วไปไม่รู้แนะนำให้จุดธูป5ดอกกลางแจ้งแล้ว ตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากเทวดาประจำตัวก่อนพระอาทิตย์ขึ้นอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งโชคลาภจากบนฟ้าวิ่งมาหาคุณเรื่องโชคลาภของชาวเมษเดือนนี้มาแบบเหนือธรรมชาติ บางคนแค่ตั้งจิตอธิษฐานขอเพียงพอแต่กลับได้เกินคาดบางคนฝันถึงพญานาคครูบาอาจารย์ผู้หญิงแต่งขาวและไม่นานหลังจากนั้นก็ได้รับโชคลาภหรือเจอทางออกในเรื่องติดขัดที่เคยกลุ้มใจ ฝันเห็นบันไดพญานาค งูหรือคนให้เงินคือสัญญาณเทวดาเปิดโชคเคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวเมษประจำเดือนนี้ 1. ถวายน้ำเปล่าใสๆวันอาทิตย์ ให้กับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองหรือศาลเจ้าที่บ้าน 2. ปล่อยปลา9ตัวปลาดุกหรือปลาช่อน และอธิษฐานขอให้ชีวิตมีทางออก 3. สวดคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ 9 จบทุกวันพฤหัส 4 หากมีหนี้เก่าให้จ่ายคืนบางส่วนแม้จะเล็กน้อยเพื่อเปิดช่องบุญใหม่สรุปลัคนาราศีเมษโดดเด่นเดือนมิถุนายน 2568 ฟ้าเปิดเทวดาโปรดงานเงินเดินหน้าโชคใหญ่มีสิทธิ์เกิดอย่างปาฏิหาริย์ความรักอบอุ่นฟื้นพลังใจใครตั้งใจทำดีต่อให้เดินหน้าทำต่ออีกนิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อม ให้คืนแบบทวีคูณลัคนาราศีสิงห์มิถุนายน 2568 ผู้ที่เกิดระหว่าง 17 สิงหาคม 16 กันยายน เดือนนี้สำหรับชาวลัคนาสิงห์ไม่ธรรมดาแน่นอนพลังของฟ้าเปิดทางใหม่ให้แบบสะเทือนดวงทา หงจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเคลื่อนตัวเบื้องบนเพื่อผลักดันชีวิตคุณให้พ้นบ่วงกรรมหลายอย่างที่เคยเหนื่อยหนัก จะถูกชำระออกและโชคลาภขนาดใหญ่ จะเดินเข้ามาเหมือนสิ่งที่ติดหนี้คุณไว้ในอดีตชาติสัญญาณจากเบื้องบนเริ่มส่งถึงฝันเห็น ผู้หญิงชุดขาวหรือพญานาคในน้ำใสอยู่ดีๆก็มีคนพูดถึงคุณลับหลังแต่กลับส่งผลดีเห็นเลข8ถึง9ถึง5ซ้ำๆหรือเวลา 11:11 น.บ่อยผิดปกตินี่คือ สัญญาณของเทวดาองค์ใหญ่ว่ากำลังเคลื่อนมาคุ้มครองใครที่เคยขอพรไว้กลางแจ้งหรือกราบไหว้กลางแดดโชคลาภของคุณกำลังจะมาถึง การงานฟ้าสั่งให้เปลี่ยนแล้วจะปังงานที่เหมือนจะจบกลับมีคนมาต่อให้ใครที่เคยโดนกลั่นแกล้งจะมีคนเปิดโปงให้อย่างน่าอัศจรรย์ใครกำลังเปลี่ยนงานเดือนนี้คือจังหวะฟ้าเปิดไม่ต้องกลัวคำแนะนำจากเทวดาอย่ายึดติดกับของเดิมแล้วจะได้ของใหม่ที่ดีกว่าแบบไม่คาดคิดการเงินเทวดาคืนทุนดวงรวยกลับมาลัคนาสิงห์ที่ติดขัดเรื่องเงินจะมีคนโอนมาให้แบบงงๆค่าคอมมิชชั่นที่ถูกโดงไว้จะถูกเคลียร์โดยไม่ต้องทวงมีโชคจากเด็กเล็กผู้หญิงแก่คนชื่อขึ้นต้นด้วยสอหรือพอคนใกล้ตัวอาจชวนลงทุนสิ่งเล็กน้อยแต่สร้างรายได้มากมายในระยะยาวเลขนำโชค 8 4 6 วันรับทรัพย์วันจันทร์วันพฤหัสบดีเคล็ดลับเสริมดวงวางเหรียญบาทหัวนอน9เหรียญเรียกพลังเงินความรักรักที่รอคอยกำลังปรากฏตัวคนโสดเดือนนี้เจอคนที่ใช่แบบไม่ทันตั้งตัวจากสถานที่ไม่คุ้นคนมีคู่ จะได้ฟื้นความเข้าใจช่วงนี้คือเวลาเหมาะที่จะขอขมาและให้อภัยระวังใจของตัวเอง เพราะความคิดลบจะทำให้พลาดคนดีหากฝันถึง ดอกไม้สีขาว หรือสะพาน นั่นคือสัญญาณแห่งรัก แท้ใกล้เข้ามาสุขภาพ ฟื้นแรงฟื้นใจฟื้นใจบุญคนที่ป่วย หรือเหนื่อยล้าจะได้รับข่าวดีเรื่องการรักษาร่างกายอ่อนเพลียจะค่อยๆดีขึ้น หากสวดมนต์ทุกเช้า ควรหลีกเลี่ยงความเครียดจากคนรอบข้าง เพราะจะดึงพลังลบเข้ามาจุดธูป3ดอกในห้องพระพร้อมตั้งจิตว่า ขอให้ทุกความเหนื่อยหายไป เทวดาจะเปิดพลังให้คุณฟื้นขึ้นอีกครั้งโชคลาภโชคใหญ่มาแบบไม่ทันตะ ทั้งตัวเดือนนี้มีลุ้นเลขเด็ดจากความฝัน หรือเลขบ้าน รถคนที่รักอาจได้รับของขวัญแบบไม่คาดคิดที่มีมูลค่าเกิน 9,000 บาท หากเห็นสัตว์แปลก เช่นนกสีทองผีเสื้อดำใหญ่งูเขียว ถือเป็นนิมิตดีมากอหากได้ยินเสียงแว่วในช่วง 3-5 นาฬิกาให้ลุกขึ้น นั่งสมาธิฟ้ากำลังสื่อสาร เคล็ดลับเสริมดาววงเดือนมิถุนายน 25681 ปล่อยปลาไหล 9 ตัว เพื่อเปิดทางให้โชคลาภไหลเข้ามา 2 ถวายผลไม้ 5 ชนิด เช่นกล้วยมะม่วงชมพู่ ที่ศาลพระภูมิในบ้าน 3 ไหว้หลวงพ่อโสธร พระพิฆเนศ พระแม่อุมา เพื่อให้ชีวิตเดินหน้ารวดเร็ว 4 ห้ามพูดคำว่า เหนื่อยหรือจน เด็ดขาด เพราะพลังคำพูดจะปิดประตูโชคทันที สรุป ลัคนาราศีสิงห์ มิถุนายน 2568 เทวดาเสด็จแล้วอย่าปิดใจ ฟ้าเปิดดวงแบบเต็มพิกัดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผลักดันชีวิตขึ้นพรวดโชควิ่งชนไม่หยุด โดยเฉพาะจากความฝันและคำพูดของผู้ใหญ่ รักเริ่มกลับมามีความหมายสุขภาพและการเงินแข็งแรงขึ้น เรื่อยๆทำดี ให้ถึงที่สุดสิ่งที่เคยหวังจะถูกส่งมาในวันที่คุณไม่รู้ตัวเลย ด้วยซ้ำลัคนาราศีมังกร มิถุนายน 2568 ผู้ที่เกิดระหว่าง 15 มกราคม 12 กุมภาพันธ์เดือนนี้ฟ้ากำลังเปิดทางให้ลัคนาราศีมังกรอย่างชัดเจน และไม่ใช่แค่เปิดเล็กน้อย แต่เป็นการเปิดทางชนิด เทพลงมาโปรด เพราะพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังทำงานร่วมกับบุญเก่าส่งผลให้ชาวมังกรบางคน ชีวิตเปลี่ยนในพริบตา สัญญาณจากเบื้องบนเริ่มกระจายฝันเห็นบันไดสูง พญานาค คนแก่ให้ของเจอสัตว์แปลก หาไม่คุ้นตามมายืนจ้องหน้าหรือวงเวียนใกล้ๆเห็นตัวเลขซ้ำๆเช่น 111/888/369 บ่อยมากผิดปกตินั่นคือสัญญาณที่บ่งบอกว่า เทวดากำลังลงมาชี้ทางให้คุณ เพื่อปลดหนี้กรรมเปิดดวงโชคลาภและดันคุณขึ้นจากหลุมชีวิตการงาน โอกาสใหม่มาถึงแบบไม่ทันตั้งตัวงานที่เคยเงียบเริ่มมีคนมาติดต่อคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเงินการกฎหมายการต่างประเทศ จะได้รับโอกาสพิเศษคนที่ถูกแกล้งถูกโกงจะมีผู้ใหญ่เข้ามายุติความอยุติธรรมธุรกิจส่วนตัวลูกค้าเก่าหรือผู้ใหญ่จะกลับมาซื้อซ้ำพร้อมแนะนำลูกค้าใหม่ ให้เทวดาส่งสัญญาณว่า ถึงเวลาคุณได้สิ่งที่สมควรได้แล้วการเงินฟ้าคืนทุนกำดีเปิดบัญชีใหม่ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัวคนที่เคยให้ยืมเงินมีลุ้นได้คืนทั้งต้นทั้งดอกมีคนให้ของมีค่าหรือชวนลงทุนบางอย่างที่ดูเล็กแต่โตไวรายรับแฝงจากความสามารถพิเศษงานอดิเรกจะเพิ่มขึ้นจนกลายเป็นรายได้หลักในอนาคตเลขโชคดี 703 ช่วงเวลาทอง 7:39 น.ถึง 9:19 น.และ 17:17 น.ถึง 18:45 น.สีเรียกทรัพย์เขียวแก่น้ำเงินทองความรักคนเก่าคืนใจคนใหม่มาแรงโสดมีคนเข้ามาแบบบังเอิญหรือเคยคุยแล้วเงียบไปจะกลับมามีคู่ ความรักที่เคยขุ่นจะเริ่มค่อยๆสว่างมีโอกาสได้ปรับใจคนที่อยากมีลูกมีแววว่าจะสมหวังจากคำอธิษฐานเก่า หากฝันเห็นเด็กทารกน้ำใสไหลเย็นสะพานไม้เก่า นั่นคือพลังงานแห่งรัก แท้กำลังจะพุ่งเข้าหาสุขภาพพ้นโรคพ้นเคราะห์ด้วยพลังศรัทธาใครป่วยหรือมีอาการที่หมอหาสาเหตุไม่เจอจะได้พบทางรักษาพลังใจดีขึ้นทำให้โรคเก่าฟื้นตัวเร็วผู้สูงอายุในบ้านจะมีสุขภาพดีขึ้น ถ้าได้ร่วมทำบุญร่วมกันเคล็ดลับ สวดบทโพชังคปริต หรือบทแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรจะส่งแรงฟื้นฟูสุขภาพลึกถึงระดับจิตวิญญาณโชคลาภโชคฟ้าส่งลุ้นถูกลอตเตอรี่แบบไม่ตั้งใจมีแววได้โชคจากคนผิวสองสีคนชื่อขอคนเกิดวันศุกร์เลขขมสังคนจากฝันหรือทะเบียนรถบ้านเลขที่จะให้โชคมีเกณฑ์ได้ทรัพย์จากของเก่าเช่นพระเครื่องของโบราณในบ้าน หากเห็นผึ้งบินวนศีรษะเห็นผีเสื้อกลางคืน แมลงปีกแข็งเข้าบ้านคือลางดีมาก เคล็ดลับเสริมดวงลัคนาราศีมังกรมิถุนายน 25681 ปล่อยปลาไหลเผือก1ตัวและปลาดุกดำ8ตัว2ถวายพวงมาลัยดาวเรือง หรือกุหลาบขาวแก่ศาลหน้าบ้านหรือพระแม่ธรณี3นำเงินเหรียญบาท9เหรียญแช่น้ำสะอาดและอธิษฐานก่อนล้างมือในเช้าวันจันทร์4ห้ามพูดคำว่าเหนื่อยแย่หรือไม่มีทางเด็ดขาด เพราะฟ้ากำลังฟังคุณอยู่สรุปลัคนาราศีมังกรเดือนมิถุนายน 2568 จุดเปลี่ยนที่ศักดิ์สิทธิ์หนุนหลังการงานจะพุ่งแบบเงียบๆแต่แรงการเงินฝืด พ้นตัวแรงมีลุ้นโชคหนักความรักดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์สุขภาพฟื้นบุญที่เคยทำย้อนกลับมาช่วยเทวดาองค์ใหญ่ กำลังจับตามองคุณอยู่และส่งโอกาสใหม่ ที่ต้องกล้ารับ